มานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้มีอุปการะคุณแก่วัด องคมนตรีปฏิบัติภารกิจแทนพระองค์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชเมธีวชิรดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชคณะชั้นราชโดยเป็นพระภิกษุทรงสมณคุณมุ่งมั่นอุตสาหะเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระปริยัติธรรมและกรรมฐานปฏิบัติทั้งยังสามารถจดจำพระปาติโมกข์ด้วยความเข้าใจลึกซึ้งได้สนองพระราชดำริและถวายงานในพระองค์มาโดยตลอด ปัจจุบันพระราชเมธีวชิรดิลกเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าศรีอุทุมพรและผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญหนังสือธรรมะชุดธรรมนาวาวังไปถวายแด่พระเทพวชราจริยาจารย์เจ้าอาวาสวัดกษัตราธิราชและรักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดนครพระนครศรีอยุธยาเพื่อเชิญไปถวายแด่คณะสงฆ์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า วัด ธรรมนาวาวังเป็นแนวทางการปฏิบัติที่น้อมนำหลักธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ทรงประกาศไว้มาศึกษาและปฏิบัติโดยตระหนักถึงคุณค่าของพระพุทธธรรมว่าเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาอันจะนำมาซึ่งความพ้นทุกข์เนื้อหาประกอบด้วยหลักการชาวพุทธปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์อริยสัจภาวนาและแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะอันทรงคุณค่านี้พระราชทานเป็นธรรมทานมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขผ่านการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดพะเยา พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกและหลักสูตรทวิศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนมีครูและบุคลากรรวมจำนวน เก้าสิบสี่ คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบทางวิชาการขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีคะแนนสูงขึ้นทุกรายวิชาและทุกระดับชั้น และมีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน เก้า คน ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า ได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยการอาชีพ สอง จังหวัดแพร่ และวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดแพร่ ในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิก เกมและแอนิเมชัน และสาขาช่างไฟฟ้ากำลัง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นฝึกประสบการณ์ลงมือปฏิบัติจริง เป็นทักษะวิชาชีวิต เพื่อให้นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข อาทิ ปักผ้าด้วยจักรปักคอมพิวเตอร์พระราชทาน ฉลุไม้ด้วยเครื่องมินิ ซี เอ็น ซี พระราชทาน ตัดสติกเกอร์ด้วยเครื่องตัดสติกเกอร์พระราชทาน โรงสีข้าวราชประชา ยี่สิบห้า การทำผ้าพิมพ์ใบไม้ พรมเช็ดเท้าทอมือ และร้อยลายสายโครเชต์ ผ้าปักชาวเขา ผลิตภัณฑ์สมุนไพร เช่นสบู่สมุนไพร เทียนหอม น้ำมันไพร และลูกประคบสมุนไพร ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมน อำเภอปง จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้การสนับสนุน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แบบอยู่ประจำและไปกลับ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปด คน มีครูตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน หก นาย และบุคลากรจำนวน หก คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลคะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ ทางโรงเรียนมีแนวทางแก้ไข โดยให้ครูประจำชั้น สอนเสริมเพิ่มเติมนอกเวลาเรียน และใช้สื่อ ดี แอล ที วี การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สอนเสริมเพิ่มเติมในเนื้อหาที่ครูผู้สอนไม่ถนัด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรเงินทุนพระราชทานสำหรับจ้างครูสอนภาษาจีนเพื่อพัฒนาทักษะภาษาแก่นักเรียน ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยชุดนักเรียนพระราชทานกระเป๋านักเรียนพระราชทานและผ้าห่มพระราชทานมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมนโอกาสนี้องคมนตรีและคณะตรวจเยี่ยมหอพักนักเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนบ้านไกลพักนอนจำนวน แปดสิบสอง คน คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้มาถวายหน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิโรงเรียนภารตะวิทยาลัยผู้แทนสมาคมศิษย์เก่าสวนสุนันทาในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมนักเรียนไทยจีนโรงเรียนธนบุรีวรเทพีพลารักษ์โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ในอำเภอปากช่องและสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยในพระอุปถัมภ์นอกจากนี้ประชาชนยังสามารถไปลงนามถวายพระพรได้ที่ชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ อาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จบข่าวใน